เอาละครับนี่คือการยิงธรรมดาของผมนะ damage อยู่ที่ประมาณประมาณ สองแสนหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีที่ผมจะมาทำให้ทุกคนได้ดูเนี่ยมันจะแรงขึ้นแค่ไหนอันนี้ยังไม่ได้กินอาหารนะอ่ะเดี๋ยวเราลองกินอาหารกันสักหน่อยแล้วกันนะทุกคนดูซิว่ามันจะแรงขึ้นมาแค่ไหนอาหารที่ผมจะกินในวันนี้นะครับผมจะเน้นกินที่เป็นเจาะเพนนะครับเพนนะเพนเพนเพนหาเพนก่อนอ่านี่ครับเพน สองจุดห้า นะนี่คืออาหารที่ผมจะกินทุกคนทั้งหมดหกจานเลยนะครับกินเองปึ๊บโอเคครับนี่ตอนนี้นะครับค่าเพนผมเยอะมากๆยิงโอ้โหสามแสนแล้วครับทุกคนสามแสนแล้วอ่ะกดอันนี้เข้าไปอืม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 กด exit break ยิงสามแสนหนึ่งไปแล้วยังไม่ติดโอ้โหเอาวะทุกคนครับแต่ในคลิปนี้นะครับมันยังมีอะไรที่มันแรงกว่านั้นอีกไว้ทุกคนเดี๋ยวเรามา test กันนะครับและเดี๋ยวดู damage นะทุกคนสามแสนหกครับสี่แสน <laughs> มาไงวะมันแรงขึ้นมาได้ขนาดนี้ได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราดู status กันหน่อยแล้วกัน เอ ที เค ผม ห้าพันเก้าร้อย นะครับทุกคน damage ก็ประมาณนึงเลยนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเงินกันแต่ต้องบอกก่อนนะว่าในวิธีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดทำทุกวันนะมันก็สามารถเก็บเงินได้เยอะพอๆกันเลยนะทุกคนแล้วใครที่กำลังขาดเงินนะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปหาเงินเพิ่มเติมกันอีกสักเล็กน้อยนะครับหลายๆคนก็คงจะรู้วิธีนี้กันอยู่แล้วแต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้และที่สำคัญนะครับไอ้ของชิ้นนี้เนี่ยมันสามารถ boost damage ให้กับเราได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วเนี่ยว่ามันคืออะไรฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยขอขายของสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนใครกำลังมองหาร้านเติมเกม rom Classic นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะนั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึงตีสองนะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคนบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Delta Force เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะอย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเองราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคนใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ ไลน์ at Top Up Gamer นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับโอเคมานะครับก่อนอื่นเนี่ยเรานะครับจำเป็นที่จะต้องมีพ่อค้าก่อนไว้ทุกคนอาชีพพ่อค้าเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญมากๆเลยนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นอาชีพที่เราสามารถนำไปฟาร์มเงินได้และที่สำคัญนะครับมันยังสามารถสร้างของต่างๆเพื่อไปขายได้อีกด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการสวิปเป็นพ่อค้าก่อนแล้วกันนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพไปตามๆกันนะ อ่ะผมกลับมาเป็นพ่อค้าแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพ่อค้าเนี่ยมันเล่นยังไงได้บ้างในคลิปก่อนๆเนี่ยผมก็อธิบายไปบางส่วนแล้วนะครับสำหรับสายฟาร์มสายทำของนะครับก็จะต้องอัพอีกแบบหนึ่งสายฟาร์มก็จะต้องอัพอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในเป็นส่วนของสายฟาร์มให้เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ status ที่เราจะอัพเนี่ยคือ Dex Luck นะครับสองอันนี้เท่านั้นไม่ต้องลงอย่างอื่นเลยแล้วก็ skill นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ใช้นะครับก็จะเป็น skill ในแถบของการสร้างของทั้งหมดไม่มี skill โจมตีเยอะอะไรขนาดนั้นที่อัพไปเพราะว่าแต้มเหลือเท่านั้นเองนะทุกคนนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับที่ผมอัพไว้สำหรับทำของโดยเฉพาะนะอ่ะทีนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเวลาเราไปฟาร์มนะทุกคนเราจะได้ไอหินแดงๆมาถูกไหมสำหรับพ่อค้าเนี่ยเมื่อเราอัพ skill แล้วเราอ่าไป drop นะครับตัวนี้มันคือหิน Magic Gear นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำไปขายได้ชิ้นละเจ็ดสิบสองบาทอันนี้ก็สามารถหาเงินได้เช่นกันแต่ว่าเราจะเพิ่มมูลค่าให้กับมันครับทุกคนด้วยการไปทำของขายนั่นเองซึ่งของซึ่งของที่จะขายได้เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบธาตุหินธาตุต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับเราสามารถนำไปขายได้หมดเลยแต่ที่ผมขายอยู่เป็นประจำเลยนะครับออกนะแต่ว่าช้าหน่อยนะครับนั่นก็คือไอหินตัวนี้นั่นเอง Lapis เอ ที เค Alloy นะครับตรงนี้เนี่ยข้อดีของมันคือเมื่อเราใช้นะครับเราจะได้รับ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สี่ร้อย นะครับต่อเนื่องเป็นเวลา หก นาทีเลยภายใน สิบห้า นาทีเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้เพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับทุกคนก็คือไม่สามารถกดซ้ำได้ภายใน สิบห้า นาทีต้องรอนะแต่ข้อดีของมันคือ boost damage ขึ้นมา สี่ร้อย นะครับไม่ได้มีแค่อันนี้อันเดียวนะครับมันยังมีหินอย่างอื่นด้วยนะอย่างเนี้ยเพิ่ม damage M damage damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้น สิบห้า นะครับหรือว่าจะเป็นของอันนี้นะครับก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะครับมีให้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะสิ่งที่เราจะขายได้ก็จะมีพวกนี้ครับขวานดาบแล้วก็ตรงนี้ครับขายได้ดีหมดเลย เอ ที เค เนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้กันอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสร้างตัวนี้ขายได้ครับก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน แต่ราคามันลงกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมก็สร้างมาเพื่อใช้เองไม่ค่อยได้ขายแล้วแหละตอนนี้มันจะมีอันที่แพงๆอยู่นะครับก็ต้องลองไปหาดูเนี่ยอย่างอันนี้ก็น่าจะราคาดีอยู่นะครับธาตุไฟตรงนี้ก็คอมเมดก็ได้ใช้นะกินเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับมาทำขายได้ถามว่าวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับก็จะมีหินตัวนี้ครับนี่โดยที่เราต้องใช้ steel coal แล้วก็ไอ้ตัวนี้ Black Magic ออกนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของ Magic Field ที่เราไป drop มานั่นเองครับแล้วก็พออัพขั้นได้แล้วก็มาเป็นตัวนี้ครับสีเหลืองสีเหลืองตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปทำเป็นสีม่วงตรงนี้ได้นะหรือว่าใครจะไปทำเป็นอื่นๆก็ได้นะครับเราเนี่ยจะไม่ทำตรงนี้เราจะเก็บไปทำตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับไอ้ตัวที่เป็น Element Alloy นะครับเราสามารถทำขวานได้ทุกคนครับซึ่งถามว่าทำไมบางคนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับที่ผมให้ทุกคนอัพในส่วนของ Luck และ Dex เนี่ยเพื่อจะไปเพิ่มอัตราการสำเร็จตรงนี้ครับนี่แล้วก็ทำยังไงให้ได้เยอะๆกว่านี้นะครับก็คือเราต้องหาอะไรก็ได้นะครับที่มันมาเพิ่มในส่วนของ Dex และ Luck นั่นเองอ่ะเราก็จะกินอาหารสองอันนี้เข้าไปนะครับที่จะเป็น Dex นะครับแล้วก็ Luck เข้าไปแบบนี้มันก็จะเพิ่มได้ด้วยเช่นกันของทั้งหมดเนี่ยเราก็สามารถนำของที่มันใส่เนี่ยครับมาโยงเข้าไปแบบนี้ได้นะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ การติดได้เหมือนกันนั่นเองทุกคน ผมมาทำประมาณนี้แหละนะครับของก็ประมาณนี้ขวานนะครับ จากที่เราใช้ขวานดูมเราก็มาใช้ขวานนี้ครับเพื่อเพิ่ม Dex และ Luck เข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะเร่งเปอร์เซ็นต์การติดนะครับเมื่อกี้มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ใช่ป่ะอันนี้เป็น เจ็ดสิบหก แล้วใส่ของแค่สองชิ้นเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสติดมากขึ้นนั่นเองทำตรงนี้นะครับไปขายได้และกดใช้เองก็ได้ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโฮมุนที่ใช้กันนะ เราสามารถนำไปขายโฮมุนได้ขายโฮมุนก็คือเราไปขาย Exchange แหละเดี๋ยวโฮมุนเขาก็มาดึงเอง แต่คนเล่นโฮมุนอ่ะค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นมันก็เลยขายออกยากครับทำใช้เองอ่ะผมว่า work ไว้ทุกคน เพราะว่าหินม่วงตัวนี้เนี่ยนะครับมันสามารถ boost damage ได้เยอะไงเออผมมาลองใส่ธนูแล้วนะ มันก็ damage ขึ้นไปเยอะมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับ เอ ที เค สี่ร้อย เนี่ย ไม่ฉะนั้นไม่เชื่อทุกคนก็อาจจะนำไปลองใส่ดูก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นโหดขึ้นนะครับสำหรับสาย เอ ที เค นั่นเองครับทุกคนอ่ะแล้วก็ยังสามารถทำเงินได้ด้วยนะ ลงขายเนี่ย สามหมื่นสี่พัน นะครับ ใครจะทำขายก็ได้ไม่ทำก็ได้แล้วครับ แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมทำใช้เอง อันนี้ก็เป็นบอกแค่แนวทางไว้เฉยอ่ะคลิปนี้เนี่ยก็สั้นๆแบบนี้แหละครับ ทุกคนไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะมาบอกว่าเออมันสามารถ boost damage นะครับไอตัวธนูของเราเนี่ยให้มันแรงมากยิ่งขึ้นได้ด้วยการกดหินพวกนี้นะครับ แต่มันอยู่ได้แค่ หก นาทีนะเออก็ลองไปคำนวณดูแบบเวลาไว้ลงดันใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เยอะครับผม โอเคสำหรับในคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน